อ๋อเพื่อที่จะยุติข่าวลือเรื่องการย้ายทีมทั้งหมดนะครับแมนซิตี้ตอนนี้จี้เร่งให้แบร์นาโดซิลวาต่อสัญญาใหม่โดยด่วนเลยนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Mirror นะครับบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เร่งให้แบร์นาโดซิลวาทำการต่อสัญญาใหม่กับสโมสรให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ยุติข่าวลือเรื่องการย้ายทีมแล้วก็อนาคตของเขานะครับแบร์นาโดเนี่ยผ่านการเป็นข่าวย้ายออกจากแมนซิตี้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากช่วยให้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างก็ตามครับแมนซิตี้อยากจะให้เขาต่อสัญญาใหม่กับสโมสรให้เร็วที่สุดเพราะว่าแมนซิตี้เสนอสัญญาใหม่ที่ขยายเพิ่มจากเดิมอีกสองปีซึ่งปัจจุบันสัญญาเขาก็เหลืออีกตั้งสองปีนะครับ รายงานบอกว่าสัญญาใหม่เนี่ยจะทำให้แบร์นาโดซิลวารับค่าเหนื่อยแต่แต่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับแมนซิตี้และทางแมนซิตี้เองกดดันให้เขาเร่งตอบรับข้อเสนอเพื่อที่จะได้ยุติข่าวลือทั้งหมดนะครับ บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจในตัวแบร์นาโดมาเป็นเวลานานและโจลาปต้าประธานของบาร์ซ่าเองก็บอกเลยว่าอยากจะได้แบร์นาโดมาร่วมงานครับแถมไม่แค่นั้นก็มีปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็พร้อมติดต่อและจะส่งนักเตะย้ายสลับขั้วอีกด้วย อัลฮิลาลครับสโมสรในซาอุก็อยากจะได้เขาเหมือนกันครับพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับ ห้าแสน ปอนด์ล่อใจแบร์นาโดซิลวาให้ย้ายไปร่วมทีมนะครับ แต่ว่าก็ตามครับไม่มีสโมสรไหนที่จะกล้าจ่ายในระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์ตามที่แมนซิตี้เรียกร้อง หากว่าแบร์นาโดซิลวาตัดสินใจย้ายทีมจริงๆเนี่ยก็จะมีรายงานบอกว่าแมนซิตี้จะได้หมายตานิโคโลบาเรล่าครับไว้เป็นนักเตะที่ยาวมาทดแทนตำแหน่งของแบร์นาโดซิลวาด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของนักเตะคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนหรือว่าจะต่อสัญญากับแมนซิตี้แมนซิตี้ก็อยากจะให้เขาต่อสัญญาโดยด่วนเพื่อที่จะยุติข่าวลือทั้งหมดนะครับในเรื่องของการย้ายทีมเพราะว่าเนื้อหอมนะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลายทีมมารุมมาตุ้มนะครับสำหรับอนาคตของแบร์นาโดซิลวา